อยากย่ายเชียร์90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คือน้าคนขับมาส่งตากล้องที่รถแล้ว แต่ว่าแกบอกผมจะลุนขยะสรุปสุดท้ายตากล้องก็ต้อง เดินลงไป <laughs> เหมือนเดิม แล้วจะขึ้นมาทำไม เดินขึ้นมาเองแต่เปียกมาแล้วค่ะ เปียกครึ่งซี่แล้วตากล้องเมื่อกี้แอบอยู่ข้างๆ น้าคนขับฝั่งนี้นะคะ เราอยู่ฝั่งยืนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งทางขึ้นอ่ะ ฝนมันชะ เปียกครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็คือกางร่มอยู่แล้วก็ อุตส่าห์มาส่งที่รถ <laughs> เพราะเมื่อกี้มันตกแรง นะคะบอกขึ้นมาขึ้นมา โอเคพอขึ้นเลย แกบอกเดี๋ยวผมลุนขยะข้างทางก่อน เราก็ต้องมาดูแกว่าแกลุนมันเกลอะไหม นี่นะคะ อันนี้สองเพลาก็เอาไม่อยู่นะคะ เมื่อกี้เราขึ้นไปอยู่บนเจ้ายักษ์มา คือหลบฝนส่วนหนึ่งแล้วก็อยากรู้สถานการณ์ข้างบนว่ามันพันผือมั่งว่า มันเป็นยังไง มันลื่นจริงๆนะคะ สองเพลาก็เอาไม่อยู่เสียงอะไรอึ่งอ่างเหรอ ไม่ใช่ตะกล้องตนนะเสียงอึ่งอ่างดังอืด มีอึ่งอ่างอ๋อมันอยู่ตรงโคนต้นยาง เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยโทรบอกพี่ผู้จัดการไปเดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้แกดูว่าฝนตกเยอะมากรถเราลื่นสองเพลาก็เอาไม่อยู่นะคะ มัน ทั้งที่พี่แกบอกเละก็ไม่เป็นไรไอ้เละอะ ไม่เป็นไรอยู่แล้วค่ะ เพราะแกอนุญาตใช่ไหมแต่เราอะรถจะลื่นมันกวนมันแข็ง มันเบรกจะไม่ค่อยอยู่ ล้อเราก็แบบ โอ้ อันนี้ก็พูดแล้วพูดอีกแล้วในหัวใหญ่ที่บ้านนี้ <laughs> ก็พอๆกันนะคนขับแหละบอกเดี๋ยว ให้ มันรั่วสักทีก่อนค่อยไปทีเดียวโอเคแล้วแต่เขา แต่เราอะพองานนี่ไม่น่าจะรอดแล้ว แต่ว่าถึงเปลี่ยนล้อใหม่ก็น่าจะไม่ลั่นเหมือนกันเพราะลื่น ที่ควรมันเยอะดูเละ แฉะแหม่ๆหมดเลยนี่ค่ะข้างบนดูฟ้า ขาวหมดแล้วดูเห็นไหมคะ ตกเอาหนัดแล้ว ไม่ใช่ตกน้อยๆ ตกเยอะ อันนี้ ตาย เมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยโทรบอกไม่ใช่ปัญหานี่นะคะจะกวาดสองข้างไว้หน่อย แล้วพี่ผู้จัดการกลับมาอีกทีก็คือ บนเหลากลับกี่โมง <laughs> ทำได้นิดเดียวบอกใช่นิดเดียวค่ะเพราะฝนมันตก งวดที่แล้วครั้งที่แล้วก็เหมือนกันถามนะคนขับบอกน้ำค่ะพอดีน้ำค่ะไปติดธุระ แกนัดกับที่บ้านแกไว้นะกับแฟนแกไว้อะไรเงี้ยว่าแกไปทำธุระกัน แกก็เลยแบบคงขอกลับเร็วนิดนึงวันนั้นเราก็โอเคแล้วแต่พี่ผู้จัดการเราไม่ได้บอกไง เอากวาดไป ตากล้องไม่ได้บอก ไม่ได้โทรบอกพี่ผู้จัดการ ผู้จัดการบอกพี่มาเมื่อตอนบ่ายโมงจะซื้อ น้ำซื้ออะไรมาให้นะคนขับ ไม่เห็นรถละแล้วตัดได้ไม่กี่เที่ยวเองจะบอกอย่างนี้ก็เลยอ๋อพอดีหนูว่าไม่ได้โทรบอกพี่เหมือนกัน เพราะว่าน้าคนขับแกบอกเราแต่เช้าแล้วว่าแกมีธุระ แต่น่าจะที่บ้านแกไว้ครอบครัวแกไว้อู้เปียก ลมก็อันติดหนึ่ง ฝนร้ายมากดูฝนฟ้าเป็นน้ำแล้ว อันนี้ จริงๆ ยังไงแต่ว่าต้องพารถกลับบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ที่บ้านแก บังเบิดละแกไม่เห็นรถ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่อะไร ถึงกลับบ้านไปก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ที่บ้านก็พอฝนตกก็จบเหมือนกัน มันก็ควรเหมือนกัน แต่ข้างๆก็อาจจะทำได้แต่สวนนั้นมันจะเละหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไงก็ต้องพากลับอะค่ะตากล้องก็เมาฝนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย ข้างหลังก็เปียก เออ หมดกันวันนี้จบแล้วนะคะ นาคนขับเราทำได้2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงของแกก็ฝั่งนี้ นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้น ถือว่าเยอะไหมไม่เยอะ แต่ว่าก็ได้แล้วเพราะว่าข้างๆนู้นอ้อมถึงนู้นด้วย2 ชั่วโมง ต้องแรงสัก2-3 วัน ถ้าแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์90 ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ตากล้อง ไม่ไหวแล้วเปียก ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตากล้องผิดพลาดอะไรไป แล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ยักษ์ใหญ่เชียร์90 สวัสดีค่ะ นี่ดู คุณฝน เต็มแม็กเลย